ขอความนอบน้อมในธรรมจะมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปนี้จะนำ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลักษณะ ของ วิจารเจตสิก คำว่าวิจารก็คือ การไตร่ตรอง การพิจารณาอารมณ์ การตามเฟ้นอารมณ์ ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าตามอารมณ์นั้นๆส่วนเจตสิกก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้น กับจิต ก็คือการ ตามพิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้น กับจิตนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง มีอยู่4ประการด้วยกันนั้นก็คือ อารัมมณ นานุมัชนะ ลักขโน มีการพิจารณาอารมณ์ บ่อยๆเป็น ลักษณะ เมื่อมีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้น ในใจของเรา ก็พิจารณาอารมณ์นั้นๆบ่อยๆไม่ปล่อยไม่ละไม่เลิก ไม่วาง คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อพิจารณาบ่อยๆอาจจะได้ มีการตามเฟ้นหาสิ่งที่เกิดขึ้น ในเรื่องของการตรีตรอง ใน ประการที่สองก็คือ ตัทธะสหชาตะ นุโยชนะละโส มีการทำให้ สหชาตธรรมประกอบในอารมณ์นั้นเป็นกิจ ก็คือเมื่อ อารมณ์เกิดขึ้นทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็มีหน้าที่ จะ นำธรรมเหล่านั้นมาประกอบ ใน อารมณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เพื่อที่จะพิจารณาหรือว่าตรีตรอง ในประการที่สามก็คือ จิตตะอนุปพันธะ ปัจจุปัฏฐานโน มีการ แต่งจิตให้ อยู่ในอารมณ์นั้นเป็นผล เมื่ออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็พิจารณาถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบันนั้น ในประการที่สี่ เสสะขันธัตตยะปทัฏฐานโน มีนามขันธ์ทั้งที่เหลือ3อย่างก็คือ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์เป็นเหตุใกล้ ก็คือเมื่อ อารมณ์ สุขเวทนาทุกขเวทนา หรือ อสุขมะ ทุกขเวทนาเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็ตาม พิจารณาถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้น หรือว่าสัญญาความจำได้หมายรู้ ที่ เกิดขึ้น ก็พิจารณาถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้น ตามสัญญาที่จำได้หมายรู้ หรือว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับ วิญญาณขันธ์ ก็คือ วิญญาณขันธ์ก็คือการ รู้แจ้ง อารมณ์ หรือว่าเรียกกันอีกอย่างหนึ่งก็คือจิต หรือว่าเมื่อ อายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทบกัน เกิด ความรู้ขึ้น ถึงสิ่งที่กระทบ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแล้วก็มีอารมณ์เกิดขึ้น ก็มีการพิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้น ใน ขณะนั้นๆก็คือในขณะปัจจุบัน นี่เป็นลักษณะของ วิจารเจตสิก ก็คือเมื่อ การประพฤติปฏิบัติธรรมเราก็ ไปพิจารณาถึง อายตนะ ภายในอายตนะภายนอก เมื่อกระทบกัน ก็มีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น ตามสิ่งที่เห็นตามเสียงที่ได้ยิน ตามกลิ่นที่ได้รับรส ทางกายที่ได้สัมผัส ทางใจที่ได้รับรู้ ถึง อารมณ์นั้นๆท่านก็ให้พิจารณาถึงอารมณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น อย่างใดอย่างหนึ่ง อาตมาภาพนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร